กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวต่ายก็สิพามาเลาะตลาด กับไผ กับน้องนัดนั่นเอง
สบายดีพี่น้อง ป้าค่ะกับบ่ยอมปลดหมวกแล้วเฮ็ดคือโจร
บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิพาไปหยังเนาะพี่น้อง ลุ้นมาชมนำกัน
อันนี้ก็เป็นตลาดปากซองเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อ
เอ้ย
หายใจบ่ออก
ว้าย
สบายมาทาง
ไปกันไป
เป็นจั่งใด เอา จะอัดคลิปบ่
หึ
อัดคลิปบ่
โอ้
เฮ็ดจังว่า
โอ้
มาซื้อเพื่อเธอ
ปาเพิ่นสิมาซื้อมองบ่ <laughs>
โอ้ ฮักเห็นได้นี่ฮักเห็นมองได้นี่
โอ้
อันนี้ก็เป็นร้านของหมู่น้องนัดเองเนาะ
ปาโต
มาอุดหนุนเสี่ยวก็จะบาท
โอ้ พุ่นน่ะ ฮ้านของเพิ่นก็ ขายแบบว่าเครื่อง
เฮ้ยห้างใหญ่เลยเนาะเฮ้ยเนาะ โอ้ปิด
เครื่องใช้ชีวิตประจำวันแหละพี่น้อง
ปิดของน้ำใส่
เป็นน้ำหมอกน้ำมันเป็น อิหยังนั่นแหละ เครื่องมือหาปลาก็มี
ปลาน้ำ
ใช้ มีมองมี สะดุ้ง ก็มี
มีหลายอย่าง
ประเภทปึ้มบิ๊กซอมีหมดครบชุดเด้อพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็สิเป็นประเภทเครื่องสำอาง
เนี่ยคือไม่
อืม ร้านของเพิ่นก็ใหญ่เติบพี่น้องเอ้ย
เลยลอง ก่อนว่า เอฟ ซี ไปใส่จังได
ตะกี้มันเป็นอะไร
อันนี้
เขาบ่ให้เปลี่ยนบ่เขาบ่ให้เปลี่ยนเครื่องใหม่บ่
บ่มันแบบว่า
อันนี้ อืมให้เพิ่นเช็กโทรศัพท์ให้แล้วก็พอดีลองเลยเนาะพี่น้อง
เออบ่ได้เอาเจียออก มันก็สิค้าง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 
เป็นฝั่งนี้ก็คือกระสอบหรือว่า นี่
มันเข้าได้
เพราะช่วงนี้มันก็ ฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เอากระสอบเอาอิหยังมาขายนำ ประเภทเชือกประเภทกระสอบ หมากเพชร มีหมดครบชุดพี่น้องเอ้ย
ยังสามเก่าคือว่าบ่แซ่บ
แชมปอกแชมพู
เอามื้อละคำไง
หวานใช่ไหม
พี่น้องเอ้ยที่ฝั่งนี้ก็สิเป็นร้านขายเกิบร้านขายเสื้อผ้า อันนี้ก็เป็นร้านหมู่ของน้องนัดพี่น้องเอ้ย โอ้ น้องนัดเพิ่นมานี่สงสัยเพิ่นสิมาซื้อมองไปใส่อยู่แม่น้ำซุยเพิ่นเห็นปลาหลายเมื่อวานนี่ อุ้ยพู้นน่ะ มีครบสุดเด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากซื้ออยากหยังก็มาซื้อได้ พู้ร้านเพิ่น ป๊าดโธ่นั่นก็น้องนัดพี่น้องเอ้ยจักเบิ่งอีหยังพู้ จอบซ่อมอยู่ อุ้ย เบิ่งได้หยังแน่แหละ ของที่ได้พี่น้อง นี่
อืมอยากไปเด้เฮ้ยเต็งไปมื้อนั้นน่ะไปเทื่อ
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
เอ้ยเด้ง
เดียวนะ
แผบ
เต็งอยู่ในอัน
เลยก็จักอิหยังป๋องน้อยๆนี่คือสิแม่นแป้งพี่น้องเอ้ย
ก็สิแบบมันไหลก็สิห้องจี้จี้กันแลน
ดิ้งผูมันเป็นตาซัง
เต็งไปมื้อ
จั่งใดก็คัน
อยู่ในรถใหญ่
อยากซื้ออยากหยังก็อยากซื้ออยากหาก็มาหามาซื้อได้เด้อพี่น้อง ร้านหมูของน้องนัด
โฆษณาแม่ค้า
ตลาดปากซ่อง เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง อุ้ยพู้ สองสองเสี่ยวสิเพิ่นก็บ่ฮู้เฮ็ดหยังกันน่ะ อุ้ยพู้นน่ะยิ้มอีก <laughs> ฝั่งนั้นก็คือสิตลาดสดพี่น้องเอ้ย
มันจะไปเด้เนาะเฮ้ย
อุ้ยพู้
บ่ได้เคยไปจักเทื่อเต็ง
จั่งใดเราสิพาพี่น้องไปเบิ่งตลาดสดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเราก็สิมาเลาะเบิ่งตลาดสดพี่น้องเอ้ย อันนี้คือตลาดสด บ้านปากซ่องเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้อง
โอ้ย
นี่พี่น้อง เป็นอาหารแบบนี้เด้อพี่น้อง
เออที่ซื้อให้กินดอกอยากหยังก็ได้มีแต่เหล้ากับเบียร์เท่านั้นเด้บ่ซื้อได้เด้ออื่นก็บ่ซื้อ
อืม
กุ้งเต้นก็อยากก็กินโลดเนาะว่าจะมื้อให้แก้มเหล้าดอก หมูเด้อโลสี่สิบห้าเด้อ
เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย จักสิซื้อหยังดี
มันบ่พูดนะมันก็ยาก นั่นแหละเอาให้เลยเด้อ
มันก็คือร้านกล้วยพี่น้อง อืม พี่น้องฝั่งนี้ก็สิเป็นร้านขาย ประเภทอาหารการกินอิหยังแหละ อืม เป็นข้าวเป็นอิหยัง เป็นกล้วย ฝั่งนี้ก็สิเป็นผักสดพี่น้อง โอ้พี่น้อง ทางนั้นเพิ่นก็ปั้นย่านางพี่น้องเอ้ย อืม จักสิซื้อหยังดีพี่น้องเอ้ย เลาะมาอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็คือร้านขายปลาสดพี่น้องเอ้ย โอ้ย บรรยากาศตลาดบ้านเพิ่นก็ แบบซี้แหละ สิ่งที่เราได้พี่น้องเอ้ยไปเลาะกัน นี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปลาสดงามงาม มาฮอดร้านเก่าร้านเดิมพี่น้องเอ้ย อุ้ย เฮ็ดหยังกันอยู่น้อ โอ้ยได้ของมาฝากเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ของมาของสอบพี่น้องเลย ชามะนาว
แซ่บบ่
เอาดูดนะ
ยังให้โควิดนำกัน
เอาดูดลูก
อันนี้แหละบรรยากาศร้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มายันโควิดทำกันอยู่นี่
ถ้าไผอยากซื้ออยากหาก็ มาซื้อได้พี่น้องเอ้ย
โปรโมทให้
ร้านเพิ่นก็ มีครบทุกอย่าง
เนาะอันไปจ่ายเส้นบ่หรือว่าได้
เออไปมาจ่ายเอามา จึงลืมเลย
ตอนนี้เราก็เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย จักน้องนัดเพิ่นสิพาไปซื้อหยังแหละ
อันนี้เป็นโซนบอนขายเสื้อผ้า
โอ้ย
บริภาพไปซื้อยังสิพามึงอะ
เพิ่นว่าสิพาเมือแหละพี่น้องเอ้ย ของที่ได้ก็เต็มมือเลย อืมโถ่ เบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยตลาด บ้านปากซอง เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต ขายเสื้อผ้า
ไรเอ้ยกี้เอ้ย ที่กลางๆคนนี้ไม่แม่แน่นี่ จะเอาที่ยื่นๆกลางๆมา
ตอนนี้เพิ่นออกมาฮอดทางแล้วพี่น้องเอ้ย ออกมาฮอดบ่อนจอดรถแล้ว อืม นี่คือของที่ได้เนาะ
ของที่ได้ก็บ่มีหยังแต่พี่น้องแผบ มีแผบแล้วก็ปลาพนมเนาะแล้วก็ บ่แม่นซื้อไว้ให้ไผอันนี้เฮาสิซื้อลงไปถวายอยู่วัดพี่น้อง
นั่นแหละ
บ่แม่นของเฮาซื้อมาใช้ดอกเนาะ เฮาสิซื้อลงไปให้พระอยู่วัดเพราะว่าเพิ่นขาดเคินเฮาก็สิซื้อไปถวายเพิ่นเนาะ บ่าวต่ายก็เลยอาสามานำแล้วก็หิ้วพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดพี่น้องคมชัดอยู่บ่หรือว่าจังไดเนาะเสียงโทรศัพท์ก็เม่นมาเด้อพี่น้องเด้อหรือว่ายังเป็นคือเก่าก็เม่นกันเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าพาบ่าวต่ายมาเสกโทรศัพท์มาแปลงแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเป็นจังไดอันนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ว่า หลังจากที่ว่าเพิ่นแปลงโทรศัพท์แล้วเพิ่นก็ถ่ายรัวเลยเนาะ พี่น้องตอนนี้กำลังออกจากในเมืองพี่น้องกำลังสิเมื่อเนาะ กำลังสิเมื่อกันเลยตอนนี้ ออกจากในเมืองแล้ว อันนี้เป็นเมืองสองคอนเด้อพี่น้องเป็นตัวเมืองเลย เป็นตัวเมืองสองคอนหรือว่าอำเภอสองคอนนั่นแหละเนาะอันเดียวกันเลยพี่น้องเลย กำลังสิเมื่อ อากาศก็ครึมๆเนาะ ครึมๆแดดๆจังได้ฝนอัน วันที่ บ่ฝนมาแต่วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งมื้อนี้แหละ วันที่หนึ่งฮอดวันที่ห้าเพิ่นน่ะที่ห้าที่หก ป้าสี่ห้ามื้อ คันแม่นฝนหนักคุมื้อนี่ยันได้ถ่ายแต่ในเฮือนอยู่พี่น้องเอ้ยยันบ่ได้ไปทางใด ยันบ่ได้ไปไสดอก
พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้องบ่าวต่ายก็จะได้ลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปสบายดี